เว็บไซต์ที่ไม่มี SEO ก็เหมือนร้านค้าที่ไม่มีลูกค้า ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า SEO คืออะไร ซึ่ง SEO คือเทคนิคที่จะช่วยให้หน้าเว็บไซต์ของคุณปรากฏอยู่ในอันดับต้นๆบนหน้าเพจ Google นั่นเองค่ะ
เมื่อธุรกิจของคุณมีการทำ SEO จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1. ช่วยให้เว็บไซต์ติดอันดับ Google ในหน้าแรก 2. ลูกค้าจะติดต่อคุณผ่านทางเว็บไซต์เพิ่มมากขึ้น 3. มีการเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่องแบบไม่จำกัด ธุรกิจหลายแห่งในประเทศไทยพลาดโอกาสในการทำ SEO เพราะเลือกบริษัท SEO ที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ให้ความสำคัญกับ SEO มากพอ
ถ้าธุรกิจของคุณยังไม่ได้ทำ SEO ติดต่อเราได้ที่ Digital Agency Bangkok เรามีประสบการณ์มากกว่า 12 ปี ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับธุรกิจของคุณคืออะไร และเรายินดีให้คำปรึกษาฟรี เพื่อช่วยให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวกับการทำ SEO ได้มากยิ่งขึ้น ใครที่สนใจร่วมงานกับเราสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ